ฮัลโหลครับแม่ ครับ ครับ อ๋อ วันนี้ก็อยู่แค่ในกรุงเทพนี่แหละครับ ครับ อืมไปคนเดียวครับแม่ ครับ ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะระวังครับ สวัสดีครับแม่ ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางตั้งแต่เด็กนะครับ บางทีการที่ได้ออกไปนอกรั้วชายคาบ้านเนี่ยไม่ว่าจะใกล้หรือไกลมันทำให้ผมรู้สึกกระตือรือร้นที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วผมก็มีความสุขกับการได้มองในสิ่งต่างๆผ่านเลนส์ มันเห็นในสิ่งที่บางครั้งเนี่ยการมองด้วยตาเปล่าสัมผัสไม่ได้
1 2 3ตะแมนหัวเราะยิ้ม
ผมชอบถ่ายรูปผู้คนโดยทั่วไปนะเพราะผมเชื่อว่าคนทุกคน ก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลยิ่งเวลาเราได้มีโอกาสไปมีปฏิสัมพันธ์กับช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของเขาเนี่ยแล้วเราได้บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นกลับมาเนี่ยเมื่อเวลามันย้อนไปเรากลับมานั่งดูสิ่งเหล่านั้นมันจะบอกเรื่องราวตรงนั้นได้ ยิ่งโดยเฉพาะ ผมเวลาถ่ายภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมจะชอบให้เขายิ้มไม่ว่าจะเป็นขอทานเป็นคนข้างถนนซึ่งจริงแล้วเรารู้สึกว่า ในชีวิตจริงไม่รู้เขาได้มีโอกาสได้ยิ้มอย่างนั้นหรือเปล่า แต่เมื่อเราได้เข้าไปสัมผัสเราได้เข้าไปเหมือนได้ทักทายเป็นพูดคุยทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็มีตัวตนในสังคมแล้วเขาก็ได้ มีโอกาสยิ้มจากสิ่งที่เราทำตรงนั้นเนี่ยนะฮะบางครั้งเรากลับมาแล้วมันสามารถสร้างความสุขสร้างแนวคิดหรือบางครั้งมันก็สามารถสร้างกำลังใจให้เราได้ การถ่ายภาพคือสิ่งที่ผมรัก หลังเรียนจบผมก็ได้ทำงานเป็นช่างภาพ มันเป็นงานที่ผมมีความสุขมาก หลายครั้งที่ผมเดินทางเพื่อการถ่ายภาพ ซึ่งมักจะเดินทางด้วยการโบกรถ ผมก็ไปทำกิจกรรมอาสากับเพื่อนๆเสมอ วันนั้นผมก็เดินทางไปที่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก และรับปากว่าจะทำโครงการอาหารกลางวัน ให้กับเด็กกะเหรี่ยงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ขากลับรถที่ผมโบกก็ประสบอุบัติเหตุ ตกเหว จากที่เราเป็นคนที่เคยเดินได้เราทำอะไรได้ด้วยตัวเองในทุกๆอย่างเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอเราพิการปุ๊บ ต้องบอกว่าชีวิต 50% ของเรามันหายไปเลย พอเราเริ่มเรียนรู้ที่อยู่กับมันได้เนี่ย สิ่งหนึ่งเราก็จะรู้ว่าความพิการมันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเรานะ ทุกวันนี้ถ้ามีโอกาสก็ยังเดินทางมีโอกาสก็ยังแบกกล้องเพื่อไปถ่ายภาพตามสถานที่ต่างๆและสิ่งเหล่านี้เราทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าไอ้ความพิการเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเราเลยนะมันเป็นเพียงที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สะดวกแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบาย รบกวนช่วยยกผมขึ้นรถเมล์สาย8หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ประตูหลัง ข้างหน้าคนข้างหลังคน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นั่งกับพี่เปล่า
เอานั่งกันนั่งกับน้าดิ
นั่งกับพี่ไหมครับ
นั่งเฉยๆดินั่งดีๆโอ้โห เป็นไงขึ้นลำบากไหมครับ
ไม่ลำ ผมไม่ลำบากครับ <laughs> ลำบากคนอื่นครับ
ไม่ตอนขึ้นรถ แล้วเมื่อกี้ขึ้นยังไงครับเนี่ย
เมื่อกี้ก็รบกวนคนช่วยยกขึ้นแหละฮะ ครับไปเที่ยวไหนครับ
เอากระบอกว่าเอา บอกน้าได้ไปไหน
ไปเที่ยวไหนครับ
ไปครับครูครับ ต่อเทป ขับรถลงมาลูก ไปผมขอตัวก่อน
ขอบคุณมากครับ
อ้าวไปไหนนะมั้ง
บายบาย
บาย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 ที่บ้านน้อง บายบาย
เขาได้เลยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โทษนะครับช่วยยกกระดกขึ้นหน่อยได้ไหมด้านหลังแล้วกระดกล้อหน้า ครับผมแล้วก็เอาล้อหน้ายกขึ้นเลยครับง้างแล้วก็ ครับผมแล้วก็ดันขึ้นเลยครับ ยกขึ้นนะฮะแม่ยก ไม่ครับดันงัดขึ้นนะครับ เอาล้อหน้างัดดัน โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ผมเริ่มต้นถ่ายรูปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์ของกรุงเทพ ที่นี่ยังเป็นจุดศูนย์กลางการคมนาคม มีรถโดยสารบริการหลายเส้นทาง ดังนั้นที่นี่จึงมีผู้คนหลากหลาย ทั้งคนผ่านทาง และคนที่อาศัยที่นี่เลี้ยงชีวิต นักดนตรีคนนี้เขาก็มาเล่นที่นี่ประจำ ได้เงินมากบ้างน้อยบ้าง แต่เขาบอกว่าที่สำคัญคือเขาได้เปิดคอนเสิร์ตของเขาทุกวัน เพราะเขาเรียกตัวเองว่าศิลปิน ถึงแม้ว่าใครหลายคนอาจจะมองเขาเป็นแค่ขอทาน ผมคิดว่าความจริงแล้วเขาจะเป็นอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะมองแบบไหน ส่วนพี่คนนี้บางคนนี่นั่นบอกว่าเขาเมา บางคนบอกว่าเขาไม่ค่อยเต็ม
เอาแบบเท่ๆอ่ะพี่
และใครหลายคนที่ไม่เอื้อนเอ่ย แต่ผมก็พอจะเดาจากสายตาได้ว่า พวกเขาระแวดระวังชายผู้นี้ ส่วนผมน่ะเหรอ
ห้ามนะพี่ยิ้มแบบยิ้ม
ผมเห็นแค่รอยยิ้มของเขา
พี่ยิ้มแบบยิ้มยิ้มมองกล้องผมใกล้ๆเลยนะ
ผมไม่ค่อยจะ ทานเท่าไหร่หรอกครับ
แล้วครับ พี่รบกวนมองกล้องผมแล้วยิ้มยิ้มแบบมีความสุขหน่อย1 2 3ใกล้ๆอีกนิดนึงอะครับพี่ดีครับ1 2ยิ้ม ดีครับยิ้มอีกครับพี่หัวเราะก็ได้ครับ หัวเราะก็ได้ฮะน่ารักดี ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะลุง มันคืออะไรฮะเนี่ย
ไปถามบ้านดูดิ ลอง
เหรอครับ งั้นผมเอาโดเรมอนนะครับ อ๋อไม่เคยอ่ะ ไปไหนอะครับ แล้วไปไหนยังไงมายังไงถึงได้มา ทำแล้วครับ อัน ขอบคุณครับอันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย อ๋อครับ อ๋อครับ
ผมเข้าใจว่าพี่แกทั้งสองคงมีความลำบากและอาจจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ผมให้เขาได้ครับแต่ก็ไม่มากนักเพราะตัวผมเองก็มีไม่มาก ผมเองยังแอบได้ยินแม่ค้าซุบซิบกันว่า เขาพิการขนาดนี้ยังไงไปขอเงินเขาอีก ผมนึกขอบคุณแม่ค้าที่เห็นใจผม แต่ผมไม่ได้เห็นด้วยหรอกครับแค่พิการก็ไม่ได้ลำบากอะไร ผมเพียงแต่คิดว่าไม่ว่าจะพิการหรือไม่พิการ ถ้าเรามีโอกาสที่จะแบ่งปันน้ำใจให้กันและกัน เราก็ไม่ควรที่จะรีรอ ขออนุญาตถ่ายรูปน้องหน่อยนะครับ เอ้ย หนึ่งสอง สวยๆรูปนะยิ้มสวยๆนะ ยิ้มสวยๆหนึ่งสองสาม ภาพหนึ่งที่ผมรู้สึกมีความประทับใจมากก็คือ พี่ซึ่งเป็นคนพิการเขาเดินด้วยการใช้ไม้เท้าได้พูดคุยกับเขาจริงๆแล้วผมถามว่าพี่รู้สึกอายบ้างไหม กับสายตาคนต่างๆเวลาเขามองพี่ว่าพี่เป็นคนพิการสิ่งที่ตอบกลับมาผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวนกับความรู้สึกของผมนะเขารู้สึกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้สึกอะไรเลย เพียงแต่เขารู้สึกว่าเขาก็คือคนคนหนึ่ง ที่เหมือนคนอื่นเพราะชีวิตเขาเกิดมาเขาก็มีมาเท่านี้อยู่แล้วดังนั้นเขาไม่ได้มี น้อยไปกว่าคนอื่นหรือมากไปกว่าคนอื่นเพราะสิ่งที่เขาเกิดมาเขามีมาเท่านี้ แล้วเขาเป็นคนที่พยายามจะมองทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขามองอย่างมีความสุขแล้วก็เข้าใจกับมัน ในการเดินทางถ่ายภาพผู้คนของผมในหนึ่งวัน ผมพบว่าภาพผู้คนเหล่านั้นล้วนแตกต่างกัน ซึ่งมันไม่ใช่ต่างกันในความต่ำเตี้ยหรือสูงส่ง ไม่ใช่ต่างกันที่ความด้อยโอกาสหรือการมีคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ แต่ทุกคนล้วนต่างกันที่บทบาทหน้าที่และวิถีชีวิต ทุกคนต่างเป็นคนของสังคม และทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ท้ายที่สุดผมพบว่าภาพเหล่านั้นทำให้ผมได้ตั้งคำถามกับความพิการของผมเอง ผมไม่แน่ใจว่าอะไรคือนิยามของความพิการของผมกันแน่ คนพิการอาจไม่ได้มีความพิการ แต่คนไม่พิการอาจมีความพิการแฝงอยู่ก็เป็นได้ แต่ที่ผมแน่ใจที่สุด คือเราทุกคนล้วนเป็นองค์ประกอบหนึ่งในโลกของความหลากหลาย
บ่อยครั้งที่ฉันเคว้งคว้างเดินไปท่ามกลางผู้คน สั่งให้เท้าสองเท้านั้นก้าวไปอย่างเหนื่อยล้า มีแต่ความคิดท้อแท้ในใจกับเกมชีวิตและโชคชะตา กับปัญหาที่ฉันไม่คิดจะสู้ต่อไป แต่ฉันบังเอิญมองไปไปเจอภาพชายผู้หนึ่ง ที่วันนี้สองขาของเขาโดนตัดขาดหาย ชายหนุ่มคนนั้นเขาใช้ขาเทียมผลักดันชีวิตของเขาให้ก้าวไป และยังคงมีแววประกายในตาคู่นั้น กลับทำให้ฉันค้นพบว่าฉันไม่ได้อ้างว้างเดียวดายต่อไป ยังมีผู้คนมากมายที่เขาต้องดิ้นรนยิ่งกว่าฉัน และความหวังที่พวกเขามี มันเหมือนแสงของตะวัน ที่จะเป็นแรงใจให้ฉันยังคงก้าวไป ชายชราคนหนึ่งนั่งลงที่ตรงข้างทาง หยิบเอาของไร้ค่าเสื้อผ้าเก่าๆมาขาย ภาพเด็กผู้หญิงน้อยๆคนหนึ่งหยุดยืนข้างรถร้องขายมาลัยซ่อนความหวังน้อยๆนั้นไว้ใต้เงาหมอกควัน กลับทำให้ฉันค้นพบว่าฉันไม่ได้อ้างว้างเดียวดายต่อไป ยังมีผู้คนมากมายที่เขาต้องดิ้นรนยิ่งกว่าฉัน และความหวังที่พวกเขามี มันเหมือนแสงของตะวัน ที่จะเป็นแรงใจให้ฉันยังคงก้าวไป ทุกครั้งที่เสียงหัวใจอ่อนลงทุกที ที่ถนนสายนี้นัดฉันมาบอกความหมาย ภาพจากถนนสายแสงตะวันบอกเล่าให้ฉันเห็นโลกที่เป็นไปช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตฉันไว้ไม่ให้หมดหวัง บอกให้ฉันได้รู้ว่าฉันยังคงมีหวัง และวันนี้ฉันพร้อมจะลุกขึ้นสู่อีกครั้ง